อ่าสวัสดีครับผมชื่อคุณกล้วยนะครับแล้วก็ คนข้างๆนี่ชื่อว่า คุณดีมนะครับ แล้วคนนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าทันทันครับ
วันนี้พวกจะมาเล่นเกมอะไรกันครับ
เกมพระเจ้าครับ
เอ่อจำลองเป็นพระเจ้าครับ
ว่าแต่เออมันเล่นยังไงครับเนี่ยพวกคุณสองคนช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเวลาให้หมดก่อนนะครับ
รอ รอตายนี้
คร
รอัเวลาให้หมดก่อนนะครับ
บ ครับ
มา มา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 ซื้อไอ้ทันไอ้ทันทันไอ้ทันทันครับคุณทันทันครับมาซื้อของกันก่อนไหม
ได้ครับคุณดี
ครับ
ได้ครับ
เอ้ยเดี๋ยวผมเก็บไปหนึ่งหนึ่งร้อยเพชรก่อนดีกว่า
ครับ
มืดครับ
ห้าสิบวิ ด้วย
อ่าผมแค่ผมแค่แกล้งเขาครับ
อย่านะครับอย่านะครับคุณดี ไม่เหมาะสม
ได้ครับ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  โอ้ย คุณทำไมคุณไม่ปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวเลยครับคุณกล้วย
อ๋อผมคันคันหัวครับ
เฮ้ย ห้าสิบนาทีสุดท้ายแล้วครับ
ห้าสิบวิไม่ใช่เหรอ
เออใช่ครับใช่ครับคุณดีมครับผมลืมเวลา
ผมมาผมไปซื้อร้านร้านอุปกรณ์ตีกัน
คุณมีเงินด้วยเหรอครับคุณกล้วย
เฮ้ยมีร้านตรงนู้นด้วยน่าสนใจ โอ้ซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์พอ
เอ้ยทำไมทำไมคุณไม่ไป อ่าใกล้จบแล้วครับผมเห็นอ่า
คือว่า
เริ่มนับใหม่นะครับ
เหมือนพวกต้องฆ่าพระเจ้าใช่ไหมครับ
ไปไก่
คุณฆ่าพระเจ้าเหรอครับ
ว้าว
ไปด้วย คุณดีมคุณดีมคุณดีมดูผมนะคุณดีมคุณดีมคุณดีมดูผมนะสาม
อ่ะอ่ะ
สองหนึ่ง
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยครับกล้วย
เฮ้ยได้ ได้ เฮ้ยผมได้พันคอยอุ้ยผมไปซื้อดีกว่า
เรื่องของคุณ
ไม่
คุณจะซื้ออะไรก็เรื่องของ
ผมไม่ให้คุณ
มีทาโก้ด้วยอุ้ย
คุณ
ว่าแต่ทาโก้เป็นอุปกรณ์ได้เลยเหรอ
ไม่ให้คุณ
แปลแปลกันนะครับรอบนี้ใครจะได้เป็นมาดูกันนะครับ
ผมว่าคุณดีมน่าจะเป็นเหรอครับ
ไม่เป็นเลย ผมไม่ให้คุณพวกคุณเป็น
ไม่ผม ผมผมว่าคุณทันน่าจะเป็นหรือเปล่าครับ
คุณกล้วยครับ
โอ้ยผมไม่มีไม่มีโอกาสที่ผมได้เป็นหรอก
โอ้โหผมมีแค่แปดเองนะคุณ
ผมมีแค่แปดเปอร์เซ็นต์ ข้าพระเจ้าข้าข้าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าพเจ้าข้าพเจ้า
คิวเดอะก็อตคิวเดอะก็อต คิวเดอะก็อตคิวเดอะก็อตครับคุณ
ข้าพเจ้ากันดีกว่า ตำราเปิด auto click แม่งดี มาดูกันนะคะว่าใครจะได้เป็น
ผมไม่ได้เป็นนะ
ตึงตึงตึง
ผมไม่ได้เป็น
เย้ ทั้งทั้งแก๊งทั้งแก๊งเราไม่ได้เป็น
คุณกุ้ยเกือบได้เป็นแน่
ซันแหน โอ้ยทำไมเขาอยู่ใกล้ผมจังเลยอ่ะโอ้ผมตายแน่เลยครับคุณทัน
โอ้เฮลโน กลัวน่ากลัว
โอ้ย
น่ากลัว
มาอยู่ใกล้ผมผมผมมันเขาไม่เห็นผมอ่ะไม่ผมได้เวลาผมเปิด auto click แล้วอ่ะ โอ้ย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 
แอบเขาดีกว่า ผมแนะนำให้พวกคุณอยู่ที่สูง
ว่าแต่มันมีมันมีมันมีรีเลือดไหมครับ
มีครับมีครับผมรู้ครับมีมีมีครับมีครับ
นี่ครับ โอ๊ยโอ๊ย
คิวกูมันเริ่ม
ผมอยู่ตรงพระเจ้าผมอยู่ตรงพระเจ้าโอ้ย
คิวกูมันเริ่ม
เลือดผม
คุณถอยมาครับ คุณถอยมาครับคุณกล้วยคุณกล้วย
เลือดผม
คุณกล้วยถอยมาครับ
คุณกล้วยสู้
คุณกล้วยถอยมาครับผม
แอดมินเขาอยู่ไกล
ผมยิงรัวๆอยู่นะครับ
เขากลัวมากเลย
ผมกำลังจะตาย
เขาเขาไปตึกสีแดงๆนะครับผมรายงานผมรายงาน
ผมกำลังจะตายผมกำลังจะตายคร
คุณถอยัมาคุณถอยมาคุณถอยมาคุณถอยมาคุณกล้วยคุณกล้วยถอยมา
บ ถอยอยู่ครับพยายามถอยอยู่แต่ว่าก๊อตมันกำลังจะฆ่าผมครับท่านพระเจ้าเขาจะฆ่าผม
เออ มาเร็ว คุณกล้วยคุณกล้วยมาเร็ว
เลือดผมโลเลือดผมโลย้อนหลังไม่ทัน ผมจะตาย
คุณไปแล้วคุณกล้วย
ผมผมไปหาที่ฮิวก่อนเออผมไปหาที่ฮิวก่อนครับเออเออที่ฮิวไหนครับเนี่ย
ผมห้าวมากเลยอ่ะ ผมตกตกแบบ
เอาน้ำมาแล้วอุ้ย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 
เกลียดเกลียดเกลียด ก็เดเมจ
น่ากลัว
ก็เดวิด
พระเจ้าทรงพลังเกิน
เอ่อว่าว่าแต่ถ้าถ้าเลเซอร์มานี่ผมยืนที่สูงได้ใช่ไหมครับ
กลัว ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ย โดนโดนผมโดนความร้อนผมโดนผมผมโดน
ไป
เทียน
ผมพยายามไป ผมน้ำกรดผมกลัว
ยิงพระเจ้าไม่ตายเลย
โอ้ my god ฝนกรดผมรับไม่ได
ถึงไอ้ทัน คุณทันค้รับคุณทันตรงนี้ครับคุณทันคุณทันหลบหลบมาหลบกับผมมามา
ได้ไงล่ะ โอ้ผมจะตาย
เอาคุณทัน
ตาย
คุณทันแต่ผมยังไม่ตาย
โอ้
ผมเปิดมาทำไม
เทพเจ้ามันมาหาผมแล้วครับช่วยผมด้วย
โอ้ยผมเครียด
ตายเลยเนี่ย แล้วทำไมคุณไม่อยู่ที่สูงล่ะครับ
ผมพยายามแล้วแต่แต่แต่เหมือนแต่ผมว่าผมเกือบตกตายแล้วอ่ะ
โอ้ คุณคุณอย่างคุณอย่างดีครับ คุณอย่างดีเนี่ยติดคนมากเลยครับ
เอ้ยผมใกล้ตายแน่เลยอ่ะผมกลัวตายอ่ะ
คุณยิงดิคุณเจคุณยิง
โอ้
ผมยิงอยู่ครับผมยิงอยู่แต่ว่า
ยิง เอาที่ยิงได้คุณก็ยิง
ครับมี
ยิงยิงยิง ยิงได้ก็ยิงยิงได้ก็ยิง
เออ
ยิงได้ก็ยิงคุณอ่ะยิงได้ก็ยิง
ตอนนี้มีมีตอนนี้เหลือใครมั่งอ่ะผมผมไม่เห็นใครเลย
คุณครับเทพเจ้ามามาหาผมช่วยผมด้วย
สู้นะคุณกล้วย
ผมจะตายผมแอบ
คุณกล้วยสู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวคุณถ่วงเวลาให้หน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงรัวๆเอง
โอ้โหแอบ มีมีคนมีคนยิงมาหาผมอะ
พระเจ้ายังไม่ถึง เลย
มีคนยิงหามาหาผม
เอ้ยคุณลงไปเลยคุณคุณแอบลงไปด้านล่างเลยคุณกล้วย ถ้าคุณอยากรอดนะ
คุณคุณคุณลงไปข้างล่างคุณก็ตายสิครับคุณกล้วย
ไม่ตายไม่ตาย
เอ้า ทำไมทำไมเลเซอร์ไม่โดนผมอะตายแล้ว
อุ้ย ตาย
ไม่โดนอยู่แล้วเพราะคุณ
ตาย
เพราะคุณอยู่ด้านล่าง
เหลือที่เดียว
อุ้ย
คุณกล้วยตายแล้ว
อยู่ตรงนี้ยาวๆเลย
เหลือกี่คนนะครับตอนนี้
คุณต้องเอาชีวิตรอดแล้วครับ
เหลือกี่คนนะครับ
เพราะเลือดผมไม่พอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลือดผมไม่พออะ
มันมาอีกแล้วครับมันมาอีกแล้วครับมันมาอีกแล้วครับ อุ้ย
auto click
คุณดีมยิงคุณดีมยิงมา
โลโลลิโอ้ยเขาใช้โล
เป็นยิง
ท่านเทพเจ้าใช้โลลิป๊อปเออเวละเวละเออ
มาวิ่ง
เออมันมันมันเออเทพเจ้าเขาเห็นผมนะเอาไอเดีย
ไง
คุณไปหาพระเจ้าทำไมพระเจ้าทำคุณอยู่ อุ้ยคุณคุณดีม
ไป ช่วยลูกด้วย
คุณดีมเราไปหาคุณกล้วยดิ
คุณกล้วยตายแล้ว
แต่ผมยังรอดอยู่นะ
ไม่ตายคุณกล้วย
ผมอยู่ผมอยู่ด้านล่างอ่ะ
คุณกล้วยอยู่ด้านล่างเออคุณไม่รู้เรื่อง
เย
เอ้ยมันก็
้
ตายผมไม่ตายผมรอด
เย
เกือบตาย
้
เริ่มขึ้นใหม่ แล้ว ยิวเลยนะ ครับคุณสัน
เออผมว่าเกมนี้ก็เล่นสนุกดีเนาะมีความมันด้วย
เราเราเล่นกีตาร์ดีครับ
ผมว่าวันนี้อยากให้คลิปยาวเลยครับเล่นสักประมาณสักสองสามตาเนี่ยครับ
เล่นอีกสองตาก็พอแล้วนะครับ
เออใช่ครับใช่ใช่ใช่
อีกสองตาก็พอแล้วนะครับ
ถ้าถ้าถ้าต้องใช้
เออครับถ้าอันแบบจะเทของเรื่องสุดท้ายนี่โอกาสที่เขาจะซ่อนแอบน้อยมากเลยครับ เดี๋ยวผมว่า โอ้
ใครอยากเป็น
ใครเป็นนอกผมว่าผมเป็นแน่เลย
ถ้าผมเป็น ผมว่าผมเป็นแน่เลยอ้าวคุณกล้วย
อุ้ย
ไม่
กูได้
ได้
อ้าว
เป็น
แล้วครับผมจะแปลงร่างเป็น
คุณกล้วยคุณกล้วย
Attack on Titan
ไม่ ไม่
แปลงร่า
ไม่
ง ไททัน
ไม่มีคำว่า
เออรู้งี้รู้
ไม่มีคำว่าปานี
ว่าแต่ผมกดใช้ skill ยังไงอะ
ไม่มีคำว่าปานีนะคุณกล้วย
ผมอยู่แล้วกูวิ่งอยู่แล้ว
ผมผมใช้ skill ไม่เป็นสอนผมหน่อยดิผมเล่น skill ไม่เป็น
เห็นอันด้านล่างไหมเจ้าเห็นด้านล่าง
ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็น ผมจะเอาเจ๊วันนี้กันเลยเจ๊มานี่มาผมฆ่าเจ๊ดู ตูมโดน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 
ทำไมภารกิจมันหักอยู่ในนั้น
ตูมโดนเจ๊ก็จะตายแล้ว
แต่ก็ดี
โดนอีกแค่ช็อตเดียวจ้าบเจ๊
กล้วย ยิงครับ ยิงรัวๆครับคุณกล้วย คุณกล้วยทำผู้หญิงทำไม
มานี่ อืม
คุณกล้วยได้แล้วครับคุณกล้วย
ผมจะฆ่าคนที่อยู่ใกล้ผมที่ผมเห็น
ผมจะ ผมจะผมจะฆ่าคุณนะครับคุณกล้วยถ้าคุณไม่เลิกฆ่าใคร
ใครมันยิงด้านหลังเนี่ยอย่าให้ผมรู้นะตูม
คุณกล้วย
คุณจะยิงเขาเลย เลย
ผมไม่ไหวละเอาปืนเล็กเลยละกันอืม
คุณกล้วยอ่ะผมไปละ bye bye นะคุณ bye bye นะครับคุณกล้วย
อืมอ่าอย่างนี้มาผม
บายบาย อย่างนี้หลังนะ โอ้ย
อันนี้
ไหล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 
ครับ
ตูมโด
โอ้ย
นโดนตูม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ
ยิงฟรี แซกซิกแซก
จังหวะนี้ยิงฟรี จังหวะนี้ยิงฟรีจังหวะนี้ยิงฟรี
โดนอะไรอะเมื่อกี้ยังไม่โดนเลยอะ
ใครมันยิงเนี่ย
เมื่อกี้ผมยังไม่โดนอะไรเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
เลยคุณกล้วย
เฮ้ยใครอยู่ไอ้หนึ่งนั้นน่ะตูม
คุณกล้วยลองตกลงไปตายดูครับคุณกล้วยมันมันอันนี้หิวเลือดฟรีครับ
ตู ม
โอ้ย
คุณ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่หลงกลหรอก
คุณกล้วยคุณกล้วยคุณกล้วยลองตกลงไปดู
ตูม
คุณกล้วย
ตูม
มันจะรู้ว่ มันมัน
มีเลือดฟรี
มันมัน เลือดฟรีเลือดฟรีจริงๆครับคุณกล้วยเชื่อผมผมไม่เคยโกหกใคร
จะมีคำว่าโกหกเต็มตัวไหม
ไม่มี
ล่วงไปอีก
คุณลองกระโดดลง
เต็มตัว
หนึ่ง
ไปหน่อย
เลย
เหลือกี่คนนอ
ผมผมผมเดี๋ยว
กระโดดลงไปแล้ว
อืมเดี๋ยวผมให้ค่าฟรีแล้วคุณกระโดดลงไป
เหลือกี่คนนอในเซิร์ฟนี้เหลือกี่คน
อ่าผมไม่บอกแล้วกันมันเยอะอยู่ คุณลองลงไปดิครับคุณกล้วยลองกระโดดลงไป มันมีเลือดฟรี
สวย
อีเกีย
จริง
ล่วงไปอีกศพแล้วครับ
ๆมันมัน มันเกิดใหม่ด้วยอ่ะมันเกิดใหม่
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณกล้วย
<laughs>
โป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 
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ